39 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้รูปได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้สัญญาได้ ละถึง ดุจอย่างรู้สังขารได้ ละถึง ดุจอย่างรู้วิญญาณได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ รูปเป็นอื่น วิญญาณก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 40 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้เวทนาได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้สัญญาได้ ละถึง ดุจอย่างรู้สังขารได้ ละถึง ดุจอย่างรู้วิญญาณได้ ละถึง ดุจอย่างรู้รูปได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ เวทนาเป็นอื่น รูปก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 41 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้สัญญาได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้สังขารได้ ละถึง ดุจอย่างรู้วิญญาณได้ ละถึง ดุจอย่างรู้รูปได้ ละถึง ดุจอย่างรู้เวทนาได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ สัญญาเป็นอื่น เวทนาก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 42 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้สังขารได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้วิญญาณได้ ละถึง ดุจอย่างรู้รูปได้ ละถึง ดุจอย่างรู้เวทนาได้ ละถึง ดุจอย่างรู้สัญญาได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ สังขารเป็นอื่น สัญญาก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 43 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้วิญญาณได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้รูปได้ ละถึง ดุจอย่างรู้เวทนาได้ ละถึง ดุจอย่างรู้สัญญาได้ ละถึง ดุจอย่างรู้สังขารได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ วิญญาณเป็นอื่น สังขารก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 44 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้จักขายตนะได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้โสตายตนะได้ ละถึง ดุจอย่างรู้ธรรมายตนะได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ จักขายตนะเป็นอื่น ธรรมายตนะก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 45 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้โสตายตนะได้ ละถึง ท่านอย่างรู้ธรรมายตนะได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้จักขายตนะได้ ละถึง ดุจอย่างรู้มนายตนะได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ธรรมายตนะเป็นอื่น มนายตนะก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 46 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้จักขุธาตุได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้โสตธาตุได้ ละถึง ดุจอย่างรู้ธรรมธาตุได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ จักขุธาตุเป็นอื่น ธรรมธาตุก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 47 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้โสตธาตุได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ละถึง ท่านอย่างรู้ธรรมธาตุได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้จักขุธาตุได้ ละถึง ดุจอย่างรู้มโนวิญญาณธาตุได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ธรรมธาตุเป็นอื่น มโนวิญญาณธาตุก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 48 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้จักขุนทรีย์ได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้โสตินทรีย์ได้ ละถึง ดุจอย่างรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ จักขุนทรีย์เป็นอื่น อัญญาตาวินทรีย์ก็เป็นอื่นหรือ ละถึง 49 ปรวาทีถามว่า ท่านอย่างรู้โสตินทรีย์ได้ ละถึง ท่านอย่างรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจอย่างรู้จักขุนทรีย์ได้ ละถึง ดุจอย่างรู้อัญญินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น อัญญินทรีย์ก็เป็นอื่นหรือ ละถึง สกวาทีตอบว่า ถูกแล้ว